มีเหตุการณ์ สวนน้ำที่เมืองต้งหลูในมณฑลเจ้อเจียงของจีน แพยางลำหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่ง ถูกปล่อยลงมาแล้ว หลุดครับ
เธอตกจากแพยางค่ะ
นี่
เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เธอกรีดร้องขอความช่วยเหลือคือมันลื่นด้วยนะคะ อีกลำหนึ่งมันกำลังลงมาค่ะ
นั่นแหละฮะไอ้เนี่ยสำคัญเลยฮะอีกลำหนึ่งกำลังลงมาเนี่ยแหละครับ นั่นแหละฮะ
แล้วปรากฏว่า โดนกระแทกนะคะ รายงานระบุว่าเธอหัวแตกค่ะแต่ปลอดภัยแล้วนะคะ
โอ้โห อ่ะ ไม่ได้มีอาการไว้แรงปลอดภัย แต่เป็นอุทาหรณ์เลย ผมก็เคยไปเล่นแล้วมันสูงอันนี้มีความหวาดเสียวว่าคิดอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราหลุดออกไปเราจะทำยังไง
น้องไบร์ทเคยเล่นไหมคะ
ฮะ
เล่นพร้อมพี่ยุทธนั่นแหละค่ะ
เรื่อง
สไลเดอร์น้ำแบบนั้น
สวนน้ำสูงกว่านี้อีกนะ
สูง
คิดตลอดเวลาเลยกูโทษนะภาษาชาวบ้านนี่คุยนอกจอใช่ไหม คิดตลอดเวลากูขึ้นมาทำไม
แล้วเรานั่งอันเดียวกันด้วยไบร์ทจำได้
คือคิดตลอดเวลาจริงๆน้องพี่ไม่กล้าพูดกับใคร กูขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
ไบร์ทก็คิดตอนนั้นนะ
คิดไหม
เพราะว่า
คือบอกว่าทำไมเอาชีวิตตัวเองมาอยู่อย่างนี้เพื่ออะไร
มันมีแต่มือที่เราจะจับกับข้างๆค่ะ
อุ้ยตายล็อก
แล้วมันเหมือน
ขาเขินนี่เกรง
เป็นท่ออุโมงค์พี่จำได้ไหมแล้วมันเหวี่ยงไปทางนี้เหวี่ยงไปทางนี้เหวี่ยงไปทางนี้
ไม่ได้ไม่สนับสนุนนะเครื่องเล่นสำหรับคนที่ชอบท้าทายก็ตามสบายนะ
สนุกสนุกถามว่าสนุกไหม
แต่ว่าต้องบอกท่านผู้ชมจริงๆไอ้ทีมงานหาภาพสะเดาได้ไหม ภาพเคลื่อนไหวอ่ะ อันนี้วันนี้จะเป็นส่วนตัวสักนิดหน่อย
ค่ะ
คือ มีไหม ท่านผู้ชม
พอได้สะเดาได้ก่อวีรกรรม
คือ น้องไบร์ทใช่ไหมน่ากลัวไหมตะกี้ ภาพหนึ่ง
หมายถึงสไลเดอร์หรือกรงที่สะเดาแหกออกมา
สไลเดอร์สิ น้องไบร์ทจริงไหม กลัวไหม
กลัวค่ะแต่ไม่พูดแล้วใบตัวเบาด้วย
คือคิดตลอดเวลาถ้ากูหลุดคือไม่อันนี้ยังดีนะหลุดลงมาแล้วมันยังไม่สูงมากแล้วไปเกาะเสา ใช่ไหมแล้วมันลื่นทำอะไรไม่ถูกไง
ค่ะ ค่ะ
ภาพตะกี้เนี่ยแต่ว่าไอตอนนั้นเนี่ยคิดว่าปล่องมันอยู่แค่นี้แล้วมันไอแพยางเรามันอย่างนี้
มันจะเหวี่ยงไปทางซ้ายเหวี่ยงไปทางขวา
แล้วขอบมันอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้น นอกจากกลัวตัวหลุดออกมาแล้วกลัวมันจะหลุดไปทั้งแผ่นเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นไหม เป็นไหม
ใช่เพราะมันมีจังหวะอืบ
คือ
อืบ
มันก็ขอบแค่นี้แล้วมันสูงมาก
แล้วก็กลัวอืบแล้วออกไปเลย
คือกลัวว่ามันพรุบแล้วหลุดไปทั้งแผ่นเลยแล้วเราก็จะไปอยู่ในอากาศกันเนี่ย ฮะ
ใบจำได้
เป็นไหม
เป็นใบกลัว <laughs> กลัวแต่ว่าสนุกนะคะ
ให้ไปอีกไปไหม ไม่ถามจริง
ใบตัวเล็กด้วยใบตัวเบาอ่ะในใจนะใบคิดว่าพี่ยุทธตัวหนักพี่ยุทธไม่ออกไปหรอก
ว่าหนักเวลาลงมันหนักนะ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม